สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสงขลา วันนี้เวลา 17:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา โดยมีทหารกองเกียรติยศนายโชตินรินทร์เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 8 ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งรองอธิบดีผู้พิพากษาภาค 9 แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ เวลา 17:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารวิจัยนวัตกรรม และถ่ายทอดเทคโนโลยีการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ ออกแบบให้เป็นอาคารเพื่อสนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์แบบครบวงจร สูง 14 ชั้น พื้นที่ใช้สอยกว่า 45,000 ตารางเมตร ก่อสร้างปี 2562 แล้วเสร็จปี 2566 ภายในอาคารมีหน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนและบริหารวิจัย อาทิ ศูนย์วิจัยการแพทย์ปริวัติ เป็นหน่วยงานที่เชื่อมโยงงานวิจัยทางคลินิกและวิทยาศาสตร์พื้นฐาน มีธนาคารชีวภาพ จัดเก็บตัวอย่างทางชีวภาพ ได้แก่ตัวอย่างชิ้นเนื้อ เลือด และสารคัดหลั่งอื่นๆ ของอาสาสมัครอย่างเป็นระบบ ได้มาตรฐานและถูกต้องตามหลักจริยธรรม เพื่อใช้ในการวิจัยทางการแพทย์ในอนาคต ห้องปฏิบัติการกลุ่มวิจัยโรคติดเชื้อ และเชื้อก่อโรคอุบัติใหม่ รองรับการศึกษาวิจัยในกลุ่มโรคติดเชื้อ หาแนวทางการรักษาป้องกัน การพัฒนาวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพ และห้องปฏิบัติการวิศวกรรมชีวการแพทย์ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ ได้รับการจัดสรรให้เป็นพื้นที่ระบบนิเวศวิจัยที่สำคัญสำหรับการวิจัย และการเรียนในระดับปฏิบัติการของหลักสูตรวิศวกรรมชีวการแพทย์ ซึ่งเป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนแพทย์ มุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมระดับสูง เพื่อแก้ปัญหาสาธารณสุข ประกอบด้วยห้องปฏิบัติการวิศวกรรมชีวการแพทย์ด้านต่างๆ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรในราชอาณาจักรไทย นิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีตอนโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเงิน 80 ล้านบาท จากการบริจาคของประชาชน ในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ให้แก่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ โดยเฉพาะอุปกรณ์การรักษาผู้ป่วยมะเร็ง 5 รายการ ได้แก่เครื่องตรวจอวัยวะด้วยสารรังสีและเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เครื่องเอ็กซเรย์เต้านม ระบบดิจิทัลแบบ 3 มิติ เครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไปแบบดิจิทัล เครื่องอัลตราซาวด์และเครื่องเอ็กซเรย์ดิจิทัลแบบเคลื่อนที่ เพื่อรองรับและยกระดับการรักษาผู้ป่วยมะเร็งในภาคใต้ นิทรรศการผลงานนวัตกรรมเซลล์บำบัด PSUCD19 CAR T Cell งานวิจัยที่เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง และโรคแพ้ภูมิตนเองที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาแบบมาตรฐาน ให้กลับมามีโอกาสหาย หรือทำให้โรคสงบได้นานขึ้น ซึ่งคณะแพทยศาสตร์คิดค้นทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดทีลิมโฟไซต์มีคุณสมบัติสร้างตัวรับเฉพาะที่จดจำและกำจัดเซลล์มะเร็งในร่างกายผู้ป่วยได้เอง ซึ่ง CAR T เซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น และคงอยู่ในร่างกายผู้ป่วยได้นาน มีประสิทธิภาพกำจัดเซลล์มะเร็งได้ดียิ่งขึ้น ในปี 2567 ต่อยอดการรักษาผู้ป่วย 11 คน พบว่าผู้ป่วยทุกคนมีอัตราการตอบสนองแบบหายขาดและมีผลแทรกซ้อนน้อยการรักษาโดยวิธีนี้เป็นการรักษาที่ได้มาตรฐานเทียบเท่าต่างประเทศซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงประมาณ 15-16 ล้านบาทต่อคนทำให้ผู้ป่วยในประเทศไทยไม่สามารถเข้าถึงการรักษาชนิดนี้ได้ การพัฒนา PSU CD19 CAR T-cell ในประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จทางการแพทย์เท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพของบุคลากรในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอีกด้วย ทั้งนี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีพันธกิจสนับสนุนและส่งเสริมงานวิจัยทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพที่มีคุณภาพระดับสากลนำองค์ความรู้ไปใช้พัฒนาคุณภาพการให้บริการประชาชนในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนกรณีเกิดเหตุกราดยิงที่สถานศึกษาริสเบอร์กาในเมืองเอเรบรูราชอาณาจักรสวีเดนเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ 16 กุสตาฟแห่งสวีเดนกรุงสต็อกโฮล์ม หม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดเหตุกราดยิงอย่างโหดร้ายที่สถานศึกษาริสเบอร์กาในเมืองเอเรบรู โศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์เป็นจำนวนมากและทำให้อีกหลายคนได้รับบาดเจ็บ ในนามของประชาชนชาวไทยหม่อมฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาทประชาชนชาวสวีเดนและโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบกับความสูญเสียอย่างที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ ทั้งหวังว่าผู้ได้รับบาดเจ็บจะหายเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันเราขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาโศกเศร้าเช่นนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา 9:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสะปทุมทรงเจิมเทียนรุ่งเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช 2568 ที่จะทรงพระราชอุทิศเพื่อเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวง 6 พระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ พระมหาพันธวัฒน์ธรรมวัฒโนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสีอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นและพระภิกษุพร้อมด้วยคณะบุคคลถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและผ้าไหมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นางสาวณัฐวดีสุพิตาพรนายแพทย์ชำนาญการพิเศษผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นำคณะผู้บริหารและข้าราชการโรงพยาบาลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและผ้าไหมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์นราพรจันโอชาประธานคณะทำงานโครงการสุขศาลาพระราชทานวปอ 2546 นำคณะทำงานโครงการสุขศาลาพระราชทานวปอ 2546 และคณะทำงานโครงการสุขศาลาพระราชทานวปอ 2566 กราบบังคมทูลรายงานผลการติดตามความคืบหน้าสุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสุนทรเวชจังหวัดกาญจนบุรีและศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินทรีอาสาจังหวัดเพชรบุรี นายแอนส์ วอฟกังไรเซนเอกอัครราชทูตแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นางอาลุยมารีเดอคลูไรเซนภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี 2568 เวลา 15:22 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดอัมพวันเจติยารามอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานพระอุโบสถ วัดอัมพวันเจติยารามเดิมชื่อวัดอัมพวาตามชื่อหมู่บ้านต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำการบูรณะใหญ่และพระราชทานชื่อวัดอัมพวันเจติยารามหมายถึงวัดที่มีเจดีย์และสวนมะม่วงเป็นที่รื่นรมและเกษมสำราญน่าเคารพบูชา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปอุทยานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นประธานในงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี 2568 ซึ่งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่2ที่ทรงสร้างสรรค์มรดกทางศิลปวัฒนธรรมไว้เป็นมรดกของชาติและยูเนสโกได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาวรรณกรรม จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆภายในงานอาทิการบรรเลงเพลงของวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรการสาธิตการปรุงอาหารคาวหวานโดยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามนิทรรศการโครงการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมด้านทัศนศิลป์งานช่างสิบหมู่สาขาช่างศิลป์ไทยและกิจกรรมวิจิตรมนเทียนเป็นกิจกรรมตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยวิทยาลัยช่างศิลป์ให้ความรู้เรื่องการเขียนสีจิตรกรรมไทยบนวัสดุปูนพลาสเตอร์และนิทรรศการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรซุ้มร้านค้าสาธิตผลิตภัณฑ์ชุมชนอาหารและของฝากจังหวัดสมุทรสงครามจากอำเภอเมืองสมุทรสงครามอำเภอบางคนทีและอำเภออัมพวาและทอดพระเนตรเรือประพาสอุทยาน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนสมาชิกราชสกุลในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์และราชนิกุลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และทอดพระเนตรการสาธิตอาหารคาวหวานตำรับชาววังโดยสมาชิกราชสกุลอาทิพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนแกงรันจวนและคุกกี้ปลาทู นิทรรศการเมนูสำรับกับข้าวเจ้านายในราชสำนักสยามโดยสำนักหอสมุดแห่งชาตินิทรรศการด้านอาหารและภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดสมุทรสงคราม ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านการเกษตรอาทิอาหารในกาบเหชมเครื่องคาวหวานพืชอัตลักษณ์หรือ GI ของจังหวัดสมุทรสงครามและนิทรรศการพริกบางช้าง ที่โรงละครกลางแจ้งกฤษดารณฤทธิ์ทอดพระเนตรการแสดงนาฏศิลป์ในบทที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชนิพนธ์ได้แก่รำอศิรวาทการแสดงละครในเรื่องอีเหนาตอนอีเหนาบุษบารดน้ำมนต์และการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดหนุมานอาสา โดยศิลปินสำนักการสังคีตกรมศิลปากรและวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีหลายเรื่อง
ใครมัวเมา
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชุมกวีช่วยกันแต่งแก้ไขและปรับปรุงบทละครให้ไพเราะน่าฟัง
ต้องเศร้าสลด เกิดเป็นพิษ ต้องเสียคนเสียกิจ
สอดรับกับจังหวะและกระบวนรำ
จนเสียการ
ทำให้การละครและวรรณคดีเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก
ก็จะเป็นบุตรพระพายจงจำจด
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายทุนการศึกษาพระราชทานของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายทุนการศึกษาพระราชทานของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีการศึกษา 2567 ณ ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังซึ่งมีพระภิกษุสามเณรเข้ารับการถวายทุนการศึกษาพระราชทานดังนี้ พระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 5 พระธรรมวชิระเมธีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตนครปฐมในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 5 พระธรรมวชิราธิบดีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 5 พระธรรมวชิระจินดาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระธรรมกถิกาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 2และโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 2พระนิสิตทุนระดับอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 350 ทุนและพระนิสิตทุนศึกษาบาลีชั้นสูงกองบาลีสนามหลวงในระดับปริญญาธรรม 6 ประโยคจำนวน 49 รูป องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช วันนี้นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตรวจเยี่ยมการดำเนินงานและโครงการพัฒนาโรงเรียนผู้สูงอายุโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชท่าบ่อจังหวัดหนองคายพร้อมมอบถุงพระราชทานให้กับผู้ป่วยและให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงาน เป็นโรงพยาบาลขนาด 250 เตียงและแม่ข่ายของโรงพยาบาลชุมชนในเขตจังหวัดหนองคายตอนเหนือดูแลประชาชนในเขตอำเภอท่าบ่อและใกล้เคียงรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านมีการพัฒนาโรงเรียนผู้สูงอายุร่วมกับเทศบาลเมืองท่าบ่อเพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุและจัดโครงการชะลอชราชีวายืนยาวสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคฟื้นฟูสมรรถภาพและรักษาพยาบาลในระดับปฐมภูมิผ่านกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพอบรมสร้างความรู้การดูแลสุขภาพของตนเอง จากการประเมินผลพบว่าผู้สูงอายุ82% มีความรอบรู้ด้านสุขภาพส่วนคลินิกชะลอชลาชีวายืนยาวศูนย์แพทย์ชุมชนท่าบ่อให้บริการทุกวันพุธและออกบริการคลินิกผู้สูงอายุสัญจรในชุมชนหมู่บ้านและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรวม10แห่งเพื่อคัดกรองภาวะสมองเสื่อมภาวะพลัดตกหกล้มดูแลสุขภาพช่องปากการบริหารร่างกายสมาธิบำบัดแบบองค์รวมรวมถึงเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่ปัญหาซับซ้อนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากนั้นองคมนตรีไปติดตามความคืบหน้าการดูแลผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา อาคารที่เกิดเหตุเป็นอาคาร 6 ชั้นจุดเกิดเหตุอยู่ที่ชั้น 3 แผนกโสตศนาสิกและจักษุมีผู้รับบริการได้รับผลกระทบ 14 คนเป็นผู้ป่วยบาดเจ็บจากสำลักควัน 3 คนส่งต่อไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ 1 คนและผู้ป่วยหนักที่รักษาอยู่เดิมต้องส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์โรงพยาบาลวารินชำราบและโรงพยาบาล 50 พรรษา บุคลากรได้รับบาดเจ็บ 4 คนมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นกว่า 28 ล้านบาทแบ่งเป็นด้านโครงสร้างอาคารด้านครุภัณฑ์และระบบอากาศทั้งอาคาร ส่วนการเยียวยาจิตใจผู้ได้รับผลกระทบระหว่างวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์ได้ส่งทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตของโรงพยาบาลร่วมกับศูนย์สุขภาพจิตที่ 10 อุบลราชธานีและโรงพยาบาลในพื้นที่ประเมินสุขภาพจิตทั้งหมด 369 คนและช่วยเหลือทั้งการทำกลุ่มบำบัดให้คำปรึกษารายบุคคลและพบจิตแพทย์รวมถึงติดตามต่อเนื่องจนกว่าจะหมดความเสี่ยง นอกจากนี้ยังจัดคลินิกอาชีวอนามัยตรวจสุขภาพและสมรรถนะปอดบุคลากรและทีมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ขณะที่ผู้บริหารในพื้นที่ได้ติดตามเยี่ยมเสริมกำลังใจเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วด้วย องคมนตรีติดตามการดำเนินงานศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวชโรงพยาบาลน่าน วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีบรรยายตามโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติที่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลให้การสนับสนุนปี 2568 ในหัวข้อประสบการณ์บริหารงานในองค์กรสำหรับโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติที่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลให้การสนับสนุนปี 2568 จำนวน 11 แห่งและติดตามการดำเนินงานและการพัฒนาของโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติที่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลสนับสนุน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้ช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มซึ่งทุกข์ยากและลำบากในการเดินทางไปรักษาในตัวเมืองพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อก่อสร้างอาคารพระราชทานผู้ป่วยในสองหลังและกระทรวงสาธารณสุขจัดสรรงบประมาณสร้างโรงพยาบาลในพื้นที่แห่งใหม่แล้วเสร็จปลายปี 2557 ต่อมาเมื่อมีการจัดตั้งมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลขึ้นในปี 2558 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการมูลนิธิ ปัจจุบันมีโรงพยาบาลที่มูลนิธิสนับสนุนทั่วประเทศทั้งสิ้น 11 แห่ง นอกจากการสงเคราะห์ผู้ป่วยที่มีความเดือดร้อนแล้วยังทำการศึกษาวิจัยและบูรณะซ่อมแซมอาคารพระราชทานและปรับปรุงภูมิทัศน์จัดหาอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับโรงพยาบาลด้วย ต่อมาองคมนตรีเยี่ยมชมการดำเนินงานศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวชโรงพยาบาลน่านมูลนิธิรักป่าน่านเริ่มต้นโครงการเมื่อเดือนธันวาคม 2563 ด้วยเห็นถึงข้อจำกัดของพื้นที่หน่วยงานอุบัติเหตุฉุกเฉินและโอกาสในการพัฒนาจึงมีแนวคิดให้ปรับปรุงเพื่อให้มีความทันสมัยรองรับผู้ป่วยได้มากขึ้นจัดหางบประมาณ 1,000 ล้านบาทสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวชออกแบบพื้นที่สีเขียวระหว่างอาคารนำเทคโนโลยีประหยัดพลังงานมาประยุกต์ใช้จัดสร้างอาคารบริการผู้ป่วยและอาคารจอดรถ นอกจากนี้ได้เยี่ยมชมสัพพยศิลป์นิทรรศการแสดงผลงานศิลปะหลากหลายรูปแบบเปิดโอกาสให้ศิลปินนำผลงานชื่นชมความงามของศิลปะเพื่อนำมาใช้ในการเยียวยาทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่มาใช้บริการได้สุนทรีกับงานศิลปะดังกล่าว จากนั้นเยี่ยมชมบ้านอาจารย์บุญยงวงรักมิตรซึ่งจำลองอาคารพิทักษ์ไทยเป็นอาคารเก่าแก่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นหอจดหมายเหตุอาจารย์บุญยงวงรักมิตรและบุคคลผู้มีอุปการะคุณต่อสาธารณสุขในจังหวัดน่าน องคมนตรีปิดโครงการเพิ่มศักยภาพอาจารย์และบุคลากรที่ปรึกษาการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นประธานปิดโครงการจัดโครงการเพิ่มศักยภาพอาจารย์และบุคลากรที่ปรึกษาการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม สืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่ง ให้ความสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ผ่านกระบวนการการพัฒนาวิศวกรสังคม มุ่งสร้างบัณฑิตให้เป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสานและนักสร้างนวัตกรรม จากการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริง ใช้การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐาน ผ่านการโคชชิ่งของคณาจารย์ต่างคณะต่างสาขา และปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อให้นักศึกษาต่างคณะต่างสาขา ร่วมกันแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ ในการนี้กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏได้สร้างคณาจารย์และบุคลากรผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นที่ปรึกษาและกระบวนการวิศวกรสังคม ฝึกฝนและพัฒนาตนเองต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เพื่อบ่มเพาะทักษะ soft skill ให้กับนักศึกษา โครงการพัฒนาศักยภาพนี้มีวัตถุประสงค์ 4 ประการ คือยกระดับโค้ชวิศวกรสังคม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ สร้างวิศวกรสังคมให้เป็นอัตลักษณ์และซอฟต์พาวเวอร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ สร้าง change agent นักเล่าเรื่องเพื่อสร้างแบรนด์ให้กับมหาวิทยาลัย และเพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากร ค่ายราชภัฏ Young Leadership สำหรับผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศกว่า 400 คน ที่จะจัดขึ้นวันที่ 13-17 พฤษภาคม 2568 ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 46 จังหวัดชัยนาท วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 46 อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ปัจจุบันมีนักเรียน 616 คน เปิดสอนแบบอยู่ประจำตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และแบบทวิศึกษา เปิดสอนแผนกเกษตร ร่วมมือกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาท ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน เพื่อศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 10 ทุน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทาง จัดกิจกรรมใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ อาทิวิชาคอมพิวเตอร์ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ จัดสรรอุปกรณ์เพิ่มทักษะอาชีพ อาทิ เครื่องตัดสติกเกอร์ เครื่องพิมพ์ซับลิเมชัน เครื่องพิมพ์3มิติ และจักรปักคอมพิวเตอร์ กิจกรรมจินตคณิตคิดเลขโดยใช้จินตภาพ เสริมสร้างสมาธิให้ผู้เรียน กลุ่มการงานและพื้นฐานอาชีพส่งเสริมวิชาชีพงานไม้ในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเช่นฉลุไม้ด้วยมือและฉลุไม้ด้วยเครื่อง CNC พระราชทานสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนระหว่างเรียนและกิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเช่นรักบี้เปตองและยกน้ำหนัก ในการนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวเย็นส่งผลกระทบต่อสุขภาพโปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน 1,100 ชุดไปมอบแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวเย็นในพื้นที่อำเภอเขาค้ออำเภอลมเก่าและอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น มีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้รับมอบพร้อมด้วยนายอำเภอเขาค้ออำเภอลมเก่าและอำเภอน้ำหนาวเป็นผู้แทนประชาชนรับมอบในพิธี การได้รับผ้าห่มกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้ประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อประชาชนที่เดือดร้อนจากสภาวะอากาศหนาวเย็นอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
ไทย